เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ 34 ข้อใดไม่ใช่สาเหตุของการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง 1. อิตาลีรวมประเทศได้สำเร็จในช่วงหลังคริสตศตวรรษที่ 19 2. ราชวงศ์โรมานอฟของรัสเซียถูกโค่นล้มในช่วงคริสตศตวรรษที่ 20 3. ประเทศยุโรปได้พัฒนาตนเองจนกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมในคริสตศตวรรษที่ 19 4. อุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันของมหาอำนาจในยุโรปในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 20 5. การแข่งขันอำนาจกันระหว่างรัสเซียและออสเตรียฮังการีในคาบสมุทรบอลข่านในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 และต้นคริสตศตวรรษที่ 20 ข้อนี้นะเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่สาเหตุของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะ ไม่ใช่สาเหตุนะ ก่อนอื่นเลยก็ขออธิบายสงครามโลกคร่าวๆก่อนนะ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีคศ 1914 นะ โดยสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยก็มีหลายสาเหตุมากนะที่ เป็นเหตุให้เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแต่อย่างที่เรารู้กันแบบ เป็นหลักๆเลยก็คือการลอบปลงพระชนม์มงกุฎราชกุมารของออสเตรียฮังการีนะ โดยการลอบปลงพระชนม์ครั้งนี้เชื่อว่าเป็นฝีมือของประเทศเซอร์เบียนะที่มี รัสเซียคอยหนุนหลังอยู่ก็ทำให้ประเทศออสเตรียฮังการีเนี่ยไม่พอใจมากๆเลยนะก็เลยแบ่งออกเป็นสองฝ่ายก็คือฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่ายมหาอำนาจกลาง ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยก็จะมีประเทศอังกฤษฝรั่งเศสและรัสเซียนะ พอฝ่ายสัมพันธมิตรมี ฝรั่งเศสเนี่ยมหาอำนาจกลางก็จะมีเยอรมันนะเยอรมันซึ่งไม่ถูกกับฝรั่งเศสอยู่แล้วก็คือจะต้องอยู่กันคนละฝ่ายแน่นอน ก็จะมีเยอรมันอิตาลีออสเตรียฮังการีนะอยู่ในฝ่ายมหาอำนาจกลาง ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้ส่วนใหญ่ประเทศในยุโรปก็จะเข้าร่วมหมดเลยนะเพราะมันเป็นสงครามโลกถูกไหมประเทศอื่นๆก็จะเข้าร่วมกันด้วย แต่ก็มีบางประเทศนะที่เป็นกลางทางการเมืองอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์หรือสเปนอย่างนี้นะ ส่วนเหตุผลอื่นๆเนี่ยนอกจากการลอบปลงพระชนม์แล้วเนี่ย ประเทศในยุโรปเนี่ยก็มีการสงครามอะไรกันมาเล็กๆน้อยๆอยู่แล้วนะก่อนที่จะมาเป็นแบบปะทุขึ้นมาเป็นสงครามโลกนะก็คือจะมีการแย่งทรัพยากรอะไรอย่างนี้นะ จักรวรรดินิยมแย่งประเทศแย่งอาณานิคมกัน และด้วยความที่ประเทศในยุโรปเนี่ยพัฒนาจนสุดขีดแล้วนะแบบไม่รู้จะพัฒนาอะไรอีกแล้วอ่ะก็ทำให้เกิดการสะสมอาวุธขึ้น การสะสมอาวุธขึ้นอยากประลองอาวุธกันอย่างเช่นพวกรถถังนะฉันมีนะประเทศเธอมีไหมอะไรอย่างนี้มีปืนใหญ่นะเธอมีหรือเปล่ามีระเบิดนะอะไรอย่างนี้นะ การสะสมอาวุธเนี่ยทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจกัน ให้เราลองนึกภาพสมมติอยู่ดีๆคนในบ้านซื้อปืนมาทำไมอะไรอย่างนี้นะก็จะเกิดความไม่ไว้ใจกันถูกไหม จุดจบของสงครามโลกเนี่ย ก็คือฝ่ายสัมพันธมิตรนะเป็นฝ่ายชนะ ทำให้เกิดสนธิสัญญาแวร์ซายและองค์กรสันนิบาตชาตินะสนธิสัญญาแวร์ซายเนี่ยเป็นสนธิสัญญาที่ฝรั่งเศสเอาเปรียบเยอรมันสุดๆเลยนะ ซึ่งสนธิสัญญาแวร์ซายเนี่ย เป็นเหตุให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ต่อไปด้วยนะเพราะว่าเยอรมันทนไม่ไหวแบบจะเอาเปรียบอะไรกันนักหนาเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นมา และนอกจากนี้เนี่ยการที่เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยทำให้ยุโรปเสื่อมอำนาจลงนะเศรษฐกิจตกต่ำกันไปทั่วโลกทำให้อเมริกากลายเป็นมหาอำนาจขึ้นมาแทนนะ และหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย ผู้หญิงประชากรผู้หญิงชาวยุโรปเนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้งได้นะ สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดเศรษฐกิจตกต่ำถูกไหมซึ่งก็จะตรงกับสมัยรัชกาลที่7ในประเทศไทยเนาะ ทีนี้เรามาดูช้อยกัน ช้อยเขาถามว่า โจทย์เขาถามว่าสาเหตุของการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งสาเหตุเนี่ยมันมีเยอะมากนะเราก็จะต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าอันนี้เป็นสาเหตุได้ไหมอันนี้เป็นสาเหตุได้ไหมอะไรอย่างนี้นะข้อนี้เนี่ยจะต้องใช้ ความรู้และการวิเคราะห์โจทย์ด้วยนะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอิตาลีรวมประเทศได้สำเร็จในช่วงหลังของคริสตศตวรรษที่19การที่อิตาลีรวมประเทศได้สำเร็จเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุได้ถูกไหม เราก็เก็บไว้ก่อน ต่อมาราชวงศ์โรมานอฟของรัสเซียถูกโค่นล้มในช่วงคริสตศตวรรษที่20อันเนี้ยมันไม่น่าจะเป็นสาเหตุของการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งถูกไหมมันเหมือนจะเป็นผลของการเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมากกว่าเนาะเป็นผลนะไม่ใช่สาเหตุนะ โดยผลอื่นๆที่ตามมาเนี่ยก็คือ จะมีความเพราะว่ามันมีความปั่นป่วนทางการเมืองด้วยแล้วก็ประชาชนต่อต้านเยอรมนีด้วยนะทำให้ราชวงศ์โรมานอฟของรัสเซียถูกโค่นล้มนะ ต่อมาข้อที่ 3 เขาบอกว่าประเทศยุโรปได้พัฒนาตนเองจนกลายเป็นประเทศอุตสาหกรรมในคริสตศตวรรษที่ 19 อันนี้ก็มีส่วนที่ทำให้เกิดสงครามโลกนะ เพราะว่าพัฒนาจนสุดแล้วอ่ะแบบมีเงินเยอะมากเศรษฐกิจก็ดีบ้านเมืองเจริญ สุดๆแล้ว ก็จะเกิดการแย่งกันถูกไหมแล้วก็เกิดการสะสมอาวุธ ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจกันแย่งทรัพยากรกันอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นสาเหตุที่ถูก ข้อหนึ่ง ต่อมาอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันของมหาอำนาจยุโรปอุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยว่า เป็นสาเหตุของการเกิดสงครามโลกนะ อุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกันมักก่อให้เกิดสงครามนะ ต่อมาการแข่งขันอำนาจกันระหว่างรัสเซียและออสเตรียฮังการี ในคาบสมุทรบอลข่านอันนี้ก็ชัดเจนเลยนะอย่างที่บอกไปเรื่องมงกุฎราชกุมารของออสเตรียฮังการีเนี่ยถูกลอบปลงพระชนม์นะก็ทำให้รัสเซียกับออสเตรียฮังการีเนี่ยเกิดข้อขัดแย้งกันแล้วก็เป็นสาเหตุของการเกิดสงครามโลกครั้งที่1ขึ้นมานะ สาเหตุของสงครามโลกครั้งที่1ของสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยมีเยอะมากนะทั้งไม่ว่าจะเป็น แย่งทรัพยากร สะสมอาวุธเกิดความไม่ไว้วางใจจักรวรรดินิยมยึดอาณานิคมมาแย่งประเทศกันอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยคือการที่มงกุฎราชกุมารของออสเตรียฮังการีถูกลอบปลงพระชนม์นะก็เลยเป็นสงครามใหญ่ขึ้นมาทันทีแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายเป็นสองฝ่ายพันธมิตรกับอำนาจกลางนะ ซึ่งฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นฝ่ายที่ชนะไปเนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่สาเหตุ ข้อที่ไม่ใช่สาเหตุมากที่สุดเนี่ยก็คือข้อ2นะราชวงศ์โรมานอฟถูกรัสเซียโค่น ราชวงศ์โรมานอฟของรัสเซียถูกโค่นล้มในช่วงคริสตศตวรรษที่ 20 ซึ่งอันเนี้ยมันเหมือนเป็นผลของการเกิดสงครามโลกมากกว่าเนาะ ข้อที่ 34 คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อที่ 2 ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ